สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขรูปง่ายๆนะครับในกรณีที่เราถ่ายรูปแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในรูปภาพไม่ว่าจะเป็นผู้คนนะครับสายไฟหรือว่าอื่นๆก็ตามนะครับที่มันอาจจะมารบกวนสายตาเราทำให้รูปภาพเราดู drop ไปแล้วเราอยากแก้ไขนะครับโดยปกติทั่วไปแล้วก็จะใช้แอปพลิเคชันในการแต่งรูปภาพนะครับบางแอปก็ดีบ้างบางแอปก็ไม่ดีบ้างบางแอปก็ต้องเสียเงินซื้อถึงจะได้แบบว่าแก้ไขได้สมบูรณ์แบบนะครับแต่ว่าตัวนี้สามารถทำได้ง่ายๆผ่านเครื่องสมาร์ทโฟนเลยนะครับโดยตรงนี้นะครับเป็น HUAWEI Nova เก้า นะครับแต่ว่ารุ่นอื่นต้องลองเช็คดูนะครับเท่าที่ผมถืออยู่สองรุ่นนั่นคือ Nova เจ็ด เอส อี แล้วก็ Nova เก้า เจ้าตัว Nova เจ็ด เอส อี ยังไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับแต่ว่าเจ้าตัว Nova เก้า มีฟังก์ชันนี้นะครับก็คือในเรื่องของตัวลบสิ่งรบกวนออกจากรูปภาพนั่นเองนะครับเรามาดูวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการแก้ไขพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะฮะให้เราไปที่ Gallery หรือว่าตัว รูปภาพของเรานะครับตัวนี้ใช้ได้ทั้งรูปภาพที่เราถ่ายจากกล้องหรือว่าเราส่งผ่านบลูทูธหรือว่า HUAWEI Share หรือว่าอื่นๆก็ตามนะครับลงมาบนตัวเครื่องได้หมดเลยอย่างรูปภาพที่ผมจะมาแก้ไขให้ดูตัวนี้นะครับถ่ายจากตัวกล้องดิจิตอลนะครับแล้วก็ส่งมาที่ตัวมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขดูกันเลยครับมีด้วยกันสามรูปนะครับรูปแรกก่อนเลยนะครับรูปนี้นะครับรูปนี้จะเห็นได้ว่านะครับมันจะมีเสาไฟมากวนใจหรือว่ารบกวนสายตาเราอยู่นะครับ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับให้เราไปที่การแก้ไขนะครับแต่คำว่าแก้ไขเลยหลังจากนั้นแตะที่คำว่าเพิ่มเติมแล้วก็เลือกคำว่าลบนะครับมันจะมีคำว่าลบขึ้นมานะฮะลองดูที่สมาร์ทโฟน HUAWEI ของท่านนะครับว่ามีตรงนี้หรือเปล่าถ้ามีแสดงว่าใช้ได้นะครับถ้าไม่มีแสดงว่ายังไม่รองรับรองรับแค่บางรุ่นก่อนนะครับย้ำกันอีกครั้งครับตัวนี้คือ HUAWEI Nova เก้า นะครับหลังจากนั้นแตะคำว่าลบเลยพอแตะคำว่าลบเสร็จนะครับเราสามารถเลือกขนาดเส้นได้นะครับผมเลือกที่ระดับที่สามละกันนะครับเพราะว่าเสาไฟมันเล็กนิดเดียวนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราลากไปที่บริเวณสิ่งที่เราต้องการจะลบเลยนะครับลากไปเลย แค่นี้เองครับสักครู่เดียวนะครับเขาก็จะลบให้เลยนะครับอันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราโอเคแล้วก็ติ๊กถูกได้เลยนะครับเรามาดูภาพก่อนและหลังกันนะครับอันนี้คือก่อนลบนะครับอันนี้คือหลังลบอย่างนี้ครับมันเล็กนิดเดียวมันเนียนมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นกดบันทึกได้เลยนะครับเราจะบันทึกแทนที่ต้นฉบับเลยก็ได้หรือว่าบันทึกภาพใหม่ก็ได้นะครับให้ต้นฉบับยังอยู่ผมเลือกบันทึกเป็นภาพใหม่ละกันนะครับ อันนี้คือรูปแรกนะครับถัดไปอีกหนึ่งรูปนะครับ อันนี้คือรูปที่เราแก้ไขไปแล้วนะครับถัดมาอีกหนึ่งรูป รูปนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีคนอยู่ด้านหลังนะครับที่รบกวนสายตาของเราหรือว่าทำให้ภาพเราดู drop ลงไปนะครับวิธีการเช่นเดิมนะครับกดแก้ไขกดคำว่าเพิ่มเติมลบนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากที่บริเวณด้านหลังก่อนเลยนะครับจะมี ผู้ชายหญิงอยู่ด้านหลังนะครับก็วิธีการครับก็ลากไปบริเวณที่เราต้องการจะลบเลยนะครับ ลากไปเลยนะฮะปึ๊บ นี่ฮะปึ๊บเดี๋ยวเขาลบเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราไม่โอเคเราก็ปรับแต่งต่อแต่ผมว่าโอเคแล้วนะครับถัดมานะครับรูปผู้หญิงด้านซ้ายมือนะครับอันนี้ใหญ่หน่อยผมเลือกตัวระดับห้าเลยนะครับหลังจากนั้นก็ลากไปเลยนะครับ ลากไปบริเวณที่ต้องการให้กรอบนะฮะถ้าเราลากเกินไปเราสามารถแก้ไขใหม่ได้นะครับ ปึ๊บนี่ฮะเรียบร้อยแล้วนะครับเขาลบเรียบร้อยแล้วถ้าเราไม่โอเคเราย้อนกลับมานะครับผมลบใหม่อีกทีดีกว่านะครับเมื่อกี้มันล้นไปเยอะเลยนะครับผมก็ลากไปใหม่ครับบริเวณตรงนี้ตัดขึ้นไปนะครับแล้วก็ลากขึ้นไป บริเวณแขนตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่ฮะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือบริเวณตรงนี้นี่ฮะ ไม่โอเคนะครับแล้วก็ปรับแต่งได้นะครับค่อยๆปรับแต่งไปนะฮะค่อยๆแตะค่อยๆลบไปนะครับมันก็จะทำการลบให้เราทีละนิดทีละหน่อยนะครับมันก็จะเนียนขึ้นดูดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราโอเคแล้วเราก็ทำการกดบันทึกได้เลยถ้าเราไม่โอเคเราก็ลองแบ็กกลับมาดูก็ได้นะครับเราไม่โอเคตรงไหนนะครับเราก็ค่อยๆแก้ไขนะครับดูนะฮะตามที่เราต้องการถ้าเราโอเคเราค่อยบันทึกแล้วกันนะฮะ ผมว่าแค่นี้ผมโอเคแล้วนะครับผมว่ามันไม่ได้รบกวนสายตาอะไรมากแล้วมันก็โฟกัสไปที่รูปภาพหรือว่ารูปบุคคลที่เราถ่ายนั่นเองนะครับถ้าเราโอเคแล้วเราก็ติ๊กถูกเลยนะครับแค่นี้เรามาดูภาพ before after กันนะครับ before นะครับอันนี้ก่อนอันนี้คือหลังอันนี้คือก่อนอันนี้คือหลังนะครับก็ถือว่าลบได้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ความชำนาญแต่ละบุคคลด้วยบางคนแต่งรูปเก่งนะครับชำนาญมากก็จะทำได้เนียนกว่านี้นะครับแต่ผมเอาแบบง่ายๆทำให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับกดบันทึกเลยนะครับอันนี้คือรูปที่สองนะครับคราวนี้รูปที่สามอันนี้จะ advance ขึ้นไปอีกนะครับรูปนี้นะครับก็จะเป็นรูปที่ แฟนผมนั่งอยู่แล้วมันจะมีที่บริเวณเต็นท์ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะอยู่ผมจะลบบริเวณที่ในส่วนตัวเต็นท์กับเก้าอี้ด้านซ้ายมือออกไปนะครับ กดแก้ไขเหมือนเดิมนะครับกดเพิ่มเติมกดลบนะครับผมเริ่มจากตัวเก้าอี้ก่อนเลยนะครับเก้าอี้ตัวนี้มาเล็กผมเลือกที่ระดับอ่าสามพอนะครับปึ๊บลากไปที่เส้นนี้เลยนะครับปั๊บไป ครับรอสักครู่หนึ่งอันนี้ลบไปแล้วนะครับคราวนี้ไปที่ขาเขาบริเวณตรงนี้นิดนึงนะฮะ แล้วก็บริเวณตรงนี้อีกนิดนึง นี่ครับ อ่านะครับส่วนตัวเก้าอี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มันจะมีชายอ่าน่าจะเป็นอะไรยื่นมานิดหนึ่งผมลบตัวนี้ไปด้วย นะครับอีกนิดนึงนะกันนะครับเดี๋ยวแบ็กกลับมาก่อนนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บลากเต็มๆหน่อย อ่าโอเคแล้วนะครับคราวนี้ด้านบนนะครับด้านบนผมเอาระดับสี่ละกันนะครับแล้วก็ลากนะครับค่อยๆลาก ไปเก็บให้หมดเลยนะครับลากเก็บให้หมดเลย ปึ๊บ รอสักครู่หนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะครับก็จะมีริ้วๆผมปรับแก้ไขนิดนึง นะครับอันนี้ไม่โอเคผมก็แบ็กกลับมานะครับแล้วก็ลองดูใหม่ นะครับลองดูใหม่ปึ๊บ ดีขึ้นไหม ถ้าไม่ดีขึ้นก็ค่อยๆลบไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันต้องต้องใจเย็นๆนะครับที่บอกแล้วการแก้ไขรูปภาพแบบนี้มันต้องใจเย็นๆเราอย่าไปรีบร้อนซะทีเดียวนะครับบางทีมันก็จะทำให้มัน เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะไม่สวยงามนั่นเองนะครับก็ใจเย็นๆนะครับอันนี้ก็ค่อยๆแก้ไปอันนี้ก็มีสิ่งอะไรรบกวนนิดนึงค่อยๆลบไปนะครับ โอเคตรงนี้ผมโอเคแล้วนะครับเปิดฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้มันมีไปขึ้นๆหน่อยหนึ่งนะครับผมจะลบนิดนึงแล้วกันนะฮะ อ่ารูปนี้มันก็จะยากนิดนึงนะครับ มันต้องใจเย็นๆนะฮะ ใครใจร้อนก็จะแบบว่าไม่ได้ดังใจนะครับ ผมก็ค่อยๆใจค่อยๆลบไปนะครับ จนที่ผมคิดว่าโอเค มันไม่รบกวนสายตามากนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยการถ่ายรูปแบบนี้ฮะคนก็จะโฟกัสที่ตัวบุคคลนะครับ อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มันไม่ได้เป็นจุดสนใจมันก็จะไม่เห็นนะครับ อย่างนี้จริงๆแล้วมันก็โอเค แต่ผมคิดว่าตรงนี้มันอีกนิดหนึ่งได้นะครับ มันก็ค่อยๆปรับไป ค่อยๆลบไป ทีละนิดทีละหน่อย ให้มันดูโอเคสำหรับผมนะ แล้วแต่บุคคลเลยนะครับ นะครับผมว่าแค่นี้ผมโอเคแล้วนะครับ เรามาดูภาพ before after กันนะครับ อันนี้คือภาพที่ผมแก้ไขผมว่าพอใจแล้วนะครับ เราเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ แล้วก็หลังนะครับก่อนนะครับ อันนี้ก่อนแล้วก็หลังนะครับ มันก็ค่อนข้างมีดีเทลรายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับ มันก็สามารถลบได้จนน่าพอใจเลยนะครับ อันนี้ผมคิดว่าผมโอเคแล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ ก็บันทึกเป็นภาพใหม่ละกันไม่แทนที่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัววิธีการทำให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันครับสามรูปภาพนะครับ จากง่ายไปยากนะครับสำหรับใครที่ใช้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ลองไปแก้ไขหรือว่าลองไปปรับแต่งดูนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงนะครับ อะไรก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครดูคลิปนี้แล้ว คิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ